สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปแรนดอมสุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง พลังงานรวมคือหมายถึงพลังงานของหลายๆ คนรวมกันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็ฟังเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็น guideline นะจ๊ะ อย่าเอาเป็นดวงของตัวเองแบบ100%นะอ่ะก่อนจะไปฟังคลิปกดหัวใจกดติดตามกันยังอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไร แล้วก็เป็นเรื่องของใครให้เราฟังเนาะ มามามา เจ็ดดาบ สี่ดาบนิ่งกันไปแล้ว โอ้โหแปด <laughs> โอ้โห บอกได้เลยว่า เรื่องที่พี่ไพ่จะเล่าในวันนี้นะแกเอ้ย ดาบมาอย่างเงี้ย มันต้องแรงแน่นอนนะ อ่ะ เอาอย่างเงี้ย หัวข้อเรื่อง3ใบพอ เดี๋ยวให้พี่ไพ่เล่าต่อทีหลัง คือต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันมีการหยุดนิ่ง หยุดชะงักพักเบรก มีการห่างหาย มีการไม่พูด ไม่คุย ไม่ติดต่อ ไม่คอนแทคอะไรกันใดๆทั้งสิ้น บางพลังงานไม่บางพลังงานอะบล็อกเลยแก เอาจริงบล็อก ไม่ติดต่อแล้ว ไม่เอาแล้ว คือไม่เอาแล้วปิดกั้น ไม่อยากได้แล้ว ไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้ว อยากจะให้มันจบลงแค่นี้แล้ว เพราะอะไร เพราะคนคนนี้ มีเล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างเลย คือ มีทุกเล่ห์มีทุกเหลี่ยม มีทุกหักมุม มีทุก ปิดบังซ่อนเร้นอำพราง ปิดกั้น แอบแฝง มองความสัมพันธ์เป็นแค่เกม คือต้องบอกว่าคนคนนี้มีเล่ห์เหลี่ยมทุกอย่าง เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่ารัก อาจจะ ไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือปกปิดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขารู้กันแค่สองคน หรือ ดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรืออาจจะไม่เคยบอกกล่าวความรู้สึกนึกคิด ของเขาให้คุณได้ฟัง หรืออาจจะคบกันแบบไม่มีสถานะ คุยกันนานแรมปีก็ไม่ให้สถานะอะไรใดๆสักที ไม่ชัดเจนสักที คือความสัมพันธ์นี้อาจจะมองคุณเป็นเหมือนเป็นเกมเป็นตัวเลือกเป็นหมากตัวหนึ่ง เป็นตัวสำรอง เป็นตัวอะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจน ไม่มีความสถานะอะไรใดๆให้ทั้งสิ้น ประมาณนั้น แล้วก็คุณก็รู้สึกไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้แหละ คุณรู้สึกว่า สิ่งที่ฉันพยายามทุ่มเทไปเนี่ย มันได้แต่หาเหวอะไรไม่รู้อะไม่มีอะไรที่มันชัดเจนหรือเป็นหลักเป็นแหล่งหรือได้สิ่งที่มันดีๆตอบกลับมาเลยอะ คือคุณให้รักเขาไปอย่างเต็มที่แต่เขาก็เหลี่ยมทุกดอกเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ทุกอย่างเหมือนกัน คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่เอาละคุณตัดจบกับคนคนนี้แล้วคุณเฉยและคุณนิ่งและคุณไม่อยากจะไปต่อและคุณไม่ติดต่อไม่พูดคุยอะไรกับเขาและ บางคนอาจจะเงียบหายแล้วก็ไปเลยไปแบบไม่ล่ำไม่ลาด้วย เพราะคุณไม่ไหวแล้ว คุณอาจจะ ไม่พูดไม่คุยไม่เคลียร์เนี่ยคุณเลือกที่จะนิ่งแล้วคุณก็บล็อกไปเลยก็มี คือคุณรู้สึกอึดอัดใจกับคนคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีหนทางใดที่จะคือเขาไม่เคยแก้ไขอะไรใดๆและคุณก็ไม่เคยมองเห็นทางออกหรือ มองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อกันอย่างไรคือมันจะเดินหน้าอย่างไรในความสัมพันธ์ในเมื่อเขาไม่ได้มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณไม่เคยบอกความรู้สึกนึกคิดอะไรให้คุณได้รับรู้คือมีเล่ห์เหลี่ยมมี กลยุทธ์มี กลอุบายทั้งหลายทั้งแหล่ที่เอาเปรียบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเปรียบแม้กระทั่งความรู้สึกอะ เอาเปรียบแม้กระทั่งเวลาที่มีให้คุณอะคือเอาเปรียบทุกอย่างอะเอาจริงๆ คือคุณเริ่มไม่โอเคเพราะว่าคุณมองไม่เห็นทางออกหรือมองไม่เห็นว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่ออย่างไรได้เลย นะอะถ้ามันตรงเดี๋ยวไปกันต่อว่าพี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังคือแม่หมอก็มองว่าพี่ไพ่น่าจะเล่าว่าไอ้ความสัมพันธ์หลังจากเนี้ยที่มันคุณกับเขามีการนิ่งมีการบล็อกกันไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อไปคือพี่ไพ่น่าจะเล่าว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม จะกลับมา take action อะไรไหมหรือว่าจะปล่อยให้มันจบไปแบบนี้แบบให้มันนิ่งแล้วก็ตายจากกันไปแบบนี้ เดี๋ยวเราให้พี่ไพ่เล่าสิว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ ไอ้ หกถ้วย โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเปิดไปก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งสรุปใจเย็นๆ เด็กถือดาบ Justice Temperance โอ้ แนวบวกมาแล้วเว้ย สามไม้เท้า10 เหรียญอ่ะ บอกได้เลย ถ้าคุณ ไม่เอาเขาจริงๆนะถ้าคุณตัดจบคุณนิ่งคุณบล็อกนะ แล้วคุณหายไปจากชีวิตเขาจริงๆนะ มันจะทำให้คนคนนี้นึกถึงเรื่องราวในวันเก่าๆนึกถึงสิ่งต่างๆความดีต่างๆที่คุณทำให้กับเขาเมื่อในอดีตไม่ว่าจะเป็นความรักความทุ่มเทความใส่ใจดูแล take care ห่วงใยสารทุกข์สุขดิบปลอบประโลมปลอบโยนอะไรก็ตามแต่ที่สิ่งดีๆที่คุณทำให้กับเขาอะ ช่วงเวลาที่คุณทุ่มเทความรักความสุขให้กับเขานั่นแหละ มันจะทำให้เขาเนี่ยหวนนึกถึงกลับไปวันนั้นวันที่คุณทำสิ่งต่างๆให้กับเขาอะเพราะอะไรอะ เพราะว่า พอคุณหายไปพอคุณนิ่งไปอะไอ้ความดีต่างๆที่คุณเคยทำให้เขาอะนึกออกปะ มันก็หายไปด้วยไง คือเหมือนเราอะ เราเคยได้รับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ประจำอะหรือได้รับมาบ่อยๆเราจะเคยชินไม่พอเคยตัว เสร็จแล้วเป็นยังไงพอวันหนึ่งที่เราไม่ได้ เราก็กลายเป็นว่า มันรู้สึกขาด รู้สึกขาดแล้วยังไงอยากได้สิ่งต่างๆที่เราเคยเมินเคยคิดว่าเราไม่น่าจะเสียมันไปอ่ะ เขาก็คิดแบบนั้นไงเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะทิ้งเขาไปจริงๆไงเพราะว่าคุณรักเขามาก คุณทุ่มเทเพื่อเขามากเขาก็ไม่คิดไงว่าวันหนึ่งคุณจะทิ้งเขาไปจริงๆแต่วันนี้พอคุณทิ้งไปจริงๆเขากลับรู้สึกเสียดาย นึกถึงเรื่องราวนึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณเคยทำให้กับเขา อยากจะได้ค่ะของอะไรก็ตามที่เราเคยได้แล้วเรามันหายไปเนี่ยเราก็อยากจะได้ไงเขาก็เหมือนกันนั่นแหละ เขาก็อยากจะได้ แล้วทีนี้ไงต่อเขาก็เลยตัดสินใจว่า เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เขาจะมาอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะ ถ้าเขายังนิ่งยังเฉยเนี่ย เขาจะต้องสูญเสียคุณไปแน่ๆเลย เขาเลยคิดว่ามันถึงเวลาที่เขาจะต้องรีบตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องตัดสินใจแบบจริงจังเลยเพื่ออะไร ให้คุณได้กลับมาเพื่อให้เขาได้สิ่งต่างๆที่เขาเคยได้รับจากคุณเนี่ยกลับมา เขาเลยต้องพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือพยายามทำสิ่งต่างๆให้คุณได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเขาการปรับเปลี่ยนนิสัยของเขาหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณได้เห็นว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนะเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขาพัฒนาจากเดิมแล้วนะเขาไม่ใช่ตัวตนคนเดิมแล้วนะ คือเขาจะทำให้คุณได้เห็นว่าไอ้วัน คือหมายถึงวันข้างหน้านะที่ พี่ไพ่เล่าไปถึงวันข้างหน้าคือเขาจะทำให้คุณได้เห็นว่าวันข้างหน้าที่เขามาถึงเนี่ยคือวันหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองคือพัฒนาตัวเองขึ้นและวันนั้นน่ะเขาก็สามารถที่จะกลับมาเติมเต็มกลับมาเป็นความสุขกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาเป็นความรักให้กับคุณได้นะคือเขาจะพยายามทำให้คุณได้เห็นนะว่าเขาเปลี่ยนตัวเองไปแล้วนะเขาพัฒนาตัวเองได้แล้วนะในวันเนี้ยที่เขาพัฒนาตัวเองแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นความสุขกลับมาเติมเต็มให้กับคุณได้แล้วนะเขาพัฒนาเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคือเขาจะทำให้คุณเห็นได้เห็นทุกอย่างแล้วเขาก็จะกลับแบบเหมือนใช้ความเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยกลับมาซื้อใจคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยกลับไปมอบความรักความสุขให้เขาอีกครั้งหนึ่งบอกได้เลยว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้เห็นว่าเขาปรับเปลี่ยนตัวเองปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วจริงๆแล้วก็ทำให้คุณได้เห็นว่าถ้าคุณกลับมาหาเขาเนี่ยคุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละคือสิ่งที่เขาอ่ะอยากจะคิดคือเหมือนเห็นคุณค่าในวันที่มันสายไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวถามพี่ไพ่ต่อสิว่าเขาจะเปลี่ยนได้จริงหรอพี่ไพ่ คนนี้จะเปลี่ยนได้จริงๆหรือว่าแค่หน้ากากโรยผักชีโรยหน้า ถามพี่ไพ่ก่อน เปลี่ยนได้จริงปะโอ้ เปลี่ยนได้จริงแก น่าเปลี่ยนเอาจริงเปลี่ยน โอเคเลย คือต้องบอกว่า ไอ้สิ่งต่างๆที่แม่หมอพูดเมื่อกี้ว่าเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองเพื่อกลับมาเติมเต็มให้กับคุณน่ะ มันคือเรื่องจริงตัวเองเขาไม่ได้เป็นผักชีโรยหน้าหรือสร้างภาพ คือเขาจะกลับมาเติมเต็มมาสร้างครอบครัวกับคุณจริงๆเพราะว่าไอ้การที่คุณหายไปจริงๆจากชีวิตเขาเนี่ยมันเหมือนเขา ได้รับรู้ได้เห็นคือได้เข้าใจเลยว่าไอ้การที่ไม่มีคุณอยู่เนี่ยเขารู้สึกขาดจริงๆ แล้วมันก็ทำให้เขารู้ เหมือนทำให้เขาได้เห็นความเป็นจริงอะชัดเจนขึ้นว่าการที่มีคุณอยู่มันคือความสุขมันคือคำว่าครอบครัวมันคือความอบอุ่นจริงๆ แต่วันหนึ่งที่คุณไม่อยู่แล้วเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าความอบอุ่นที่เขาเคยเฝ้าตามหาเนี่ยมันขาดหายไปพร้อมกับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเขาได้รับรู้ความจริงได้ เข้าใจกระจ่างชัดใน สัจธรรมของชีวิตก็ได้ประมาณนั้นมันเลยทำให้เขาตัดสินใจอย่างจริงจังแล้วก็เด็ดขาดชัดเจนว่า เขาจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์มันเป็นการตัดสินใจจริงๆแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองได้อย่างจริงๆไม่ใช่ผักชีลอยหน้าแม่หมอ confirm ตามหน้าไพ่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ ใครที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้ก็ เปิดโอกาสให้เขาได้เลยถ้าคุณอยากจะไปต่อแต่ถ้าคุณไม่อยากไปต่อคุณก็ ไม่ต้องไปต่อกับเขาเพราะว่าเส้นทางต่างๆมันอยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจว่าอยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ฟังเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็น guideline ในการตัดสินใจว่าคุณอยากจะไปต่อกับเขาไหมนะจ๊ะพลังงานวันนี้ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวถ้าอยากน้อมรับพลังงานดีๆก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายได้เลยจ้าไปแล้วนะบ๊ายบาย